สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนนะคะ ในวันนี้นะคะการอ่านทบทวนเราจะอ่านกันในหมวดของอาชีพนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูแอลนะคะ ในเรื่องของการเขียนวันนี้เราจะเขียนคำที่มีจำนวนเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่า 4 คือคำว่า four มีหน้าตาดังนี้ค่ะ F O U R four 4 เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวพิมพ์เล็กกันค่ะ F O U R four 4 ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ หลังจากเขียนคำว่า four 4 เสร็จแล้วนะคะ ก็ทบทวนตัวเลขไทยนะคะ เราจะเขียนเลขไทยกันนะคะ1ถึง10 แล้วก็ต่อด้วยชื่อนามสกุลจำนวน 2 บรรทัดนะคะ คุณครูแอลคิดว่าเด็กๆ คงพร้อมที่จะรับชมคลิปทบทวนแล้วก็คลิปสาธิตการเขียนแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านแล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูแอลเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ D O C T O R doctor แพทย์หรือคุณหมอนั่นเองนะคะ ต่อไป N U R S E nurse นางพยาบาลนะคะ A S T R O N A U T astronaut นักบินอวกาศ S E C U R I T Y G U A R D Security Guard พนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะเด็กๆ หรือเราเรียกสั้นๆเลยว่ายามนั่นเองนะคะ ต่อไป F A R M E R Farmer ชาวนา ชาวนาคือคนที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะเด็กๆ ต่อไป อันนี้คือสำคัญมากๆเลยอาชีพนี้นะคะ C H E F Chef พ่อครัว ถ้าเราไม่มีพ่อครัวนี่เราแย่แน่ๆเลย เราจะไม่มีอาหารกินนะคะ ต่อไปค่ะ D I S C J O C K E Y Disc Jockey นักจัดรายการวิทยุ หรือเราเรียกสั้นๆว่า DJ นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ S H O E M A K E R Shoemaker ช่างทำรองเท้า ต่อไปค่ะ A R C H A E O L O G I S T Archaeologist นักโบราณคดีนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ นักโบราณคดีเขาก็จะไปขุดสิ่งของเก่าๆนะคะ ที่เป็นสมัยโบราณนะลูกนะ ต่อไป T A I L O R Tailor ช่างตัดเสื้อสำหรับผู้ชาย ช่างตัดเสื้อสำหรับผู้ชาย ต่อไปค่ะ P O L I T I C I A N Politician นักการเมืองนะคะ นักการเมือง คืออีกหนึ่งอาชีพ ต่อไป F L O R I S T Florist คนขายดอกไม้ ต่อไปค่ะ C A R P E N T E R Carpenter ช่างไม้นะคะ ช่างไม้เขาก็จะมีสร้างบ้านอย่างนี้นะคะ ต่อไป B A R B E R Barber ช่างตัดผมสำหรับผู้ชาย ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ S O L D I E R Soldier ทหารบก ต่อไปค่ะ A C T O R Actor นักแสดงชาย M E C H A N I C Mechanic ช่างยนต์ T A X I D R I V E R Taxi Driver คนขับรถแท็กซี่ G U I D E Guide มัคคุเทศก์หรือผู้นำเที่ยวนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไป P I L O T Pilot นักบิน P O S T M A N Postman บุรุษไปรษณีย์ J U D G E Judge ผู้พิพากษา A R T I S T Artist ศิลปิน B U S I N E S S M A N Businessman นักธุรกิจ M U S I C I A N musician นักดนตรี T E A C H E R teacher ครู P O L I C E M A N policeman ตำรวจ B O X E R boxer นักมวย M A G I C I A N magician นักมายากล W R I T E R writer นักเขียน A R C H I T E C T architect สถาปนิก และสุดท้ายนะคะเด็กๆ P O P H O T O G R A P H E R photographer ช่างถ่ายภาพ เอาละค่ะ เป็นการทบทวนอาชีพนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้นะคะเป็นการเขียนคำภาษาอังกฤษคำว่า four four แปลว่าสี่นะคะเด็กๆ ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนดังนี้นะคะ F O U R four ตัวพิมพ์เล็กค่ะ F O U R four แปลว่าสี่นะคะสออีสีสี่ไม้เอกสี่พร้อมแล้วคุณครูแอลเริ่มเลยนะคะ F O U R F O U R สออีสีสีไม้เอกสี่พิมพ์ใหญ่นะคะ O U R F O U R สออีสีสีไม้เอก 4 F O U R F O U R สออีสีสีไม้เอก 4 บรรทัดสุดท้ายนะคะ O U R F O U R สออีสีสีไม้เอก 4 ต่อไปคุณครูแอลขอเลื่อนนะคะ เป็นเลขไทยและเขียนชื่อนะคะ อ้าว 1 2 3 4 5 6 เขียนไปก็นับไปได้เลยนะลูก 7 8 9 10 ต่อไปคือชื่อของเด็กๆเองนะคะ คุณครูแอลสมมุติว่า เล่มนี้ชื่อเด็กหญิงมีนานะคะ คนไหนเป็นเด็กผู้ชายก็จะขึ้นต้นด้วยดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ ตาดี เด็ก หญิง มออีมี นออานา ตออาตา ดออีดี เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ และในส่วนของการอ่านนะคะ หนูไม่ต้องส่งอะไรคุณครูแอลเลยนะคะ เพียงแค่ทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูแอลเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของการเขียนนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพ ส่งงานลงในอัลบั้มทักษะการเขียนนะคะ แบบฝึกหัดต่างๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว ถ้าเด็กๆคนไหนทำเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นจากของเดิม ก็ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งในอัลบั้มส่งงานเทอม 2/2 ให้คุณครูแอลด้วยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ